TawanReview สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำอุปกรณ์ออกภาคสนามกันดีกว่าครับ เวลาที่เราไปเล่นเครื่องบินนอกสถานที่นะครับ บางครั้งเนี่ยก็ถ้าโชคดีจะมีปลั๊กไฟให้เราเสียบ แต่ถ้าเกิดบังเอิญที่สนามนั้นไม่มีเนี่ย เราก็จะลำบากแล้วเรื่องแบตเตอรี่นะครับ ว่าจะชาร์จยังไง มาดูวิธีการกันนะครับ ผมจะยกตัวอย่างตัวแบตที่ชาร์จแบตเตอรี่ ISDT นะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นตัว ต่อเป็นปลั๊กเหลือง ซึ่งโดยปกติเนี่ยเราก็จะใช้ตัว switching มาดูกันนะครับ ปกติเนี่ยเวลาออกภาคสนามเราก็จะมีตัว switching ตัวนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะทำตัวสาย ปลั๊กอย่างนี้ต่อเข้ากับตัวที่ชาร์จของเขานะครับ เสียบไปที่ตัว ISDT หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ เสียบปลั๊กตัวนี้ นะครับ ที่กรณีที่เราออกภาคสนามเนี่ยแล้วไม่มีปลั๊กให้เสียบเนี่ย ชุดนี้เราเก็บไม่ใช้แล้ว ครับ แต่สิ่งที่เราจะต้องทำเพิ่มเนี่ยนะครับ เราจะต้องเตรียมอุปกรณ์ดังนี้ 1 คือสายนะครับ สายไฟ ปกติเนี่ยเราเล่นเครื่องบินเราจะซื้อสายพวกนี้กันอยู่แล้วนะครับ ซื้อตามร้าน RC ได้นะครับ จะมีอยู่2ไซส์ ไซส์เล็กแล้วก็ไซส์ใหญ่เนี่ยให้ซื้อไซส์ใหญ่มาเลยนะครับ เพราะว่าไฟมันจะไหลเยอะ อันที่2นะครับ เราก็จะต้องมีตัว XT ตัวนี้นะครับ XT ตัวนี้เนี่ยก็จะมาเป็นคู่ ก็จะเป็นตัวผู้กับตัวเมีย เราก็ต้องมาดูว่าตัวนี้เขาใช้อะไรนะครับ แล้วก็จับคู่กันนี่คู่กันอย่างนี้งั้นตัวนี้ไม่ใช้ ก็จะเหลือตัวนี้ตัวเดียวที่จะต้องใช้ ตัวที่3ที่จะต้องซื้อนะครับ ก็คือตัวที่หนีบตัวนี้นะครับ ที่หนีบเนี่ยก็ไปซื้อตามร้านที่ขายอะไหล่แบตเตอรี่เลยก็ได้ครับ หรือจะไปซื้อที่ชาร์จ แล้วก็เอามาแต่หัวก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยวิธีการเนี่ย เราก็เอาสายนี้มานะครับ ด้านหนึ่ง มาเชื่อมเข้ากับตัวนี้นะครับ อีกด้านหนึ่ง เราก็มาเชื่อมเข้ากับตัวที่หนีบตัวนี้ พอเชื่อมเสร็จเรียบร้อยเนี่ย มันก็จะมาเป็นเส้นนี้ละนะครับ ยังไงต่อนะครับขั้วนะครับก็ต้องดูขั้วเนี่ยดำนะครับดำแดงต้องให้ตรงกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยดำจะอยู่ตรงแหลมๆก็คือขั้วลบนะครับ บวกจะอยู่ข้างล่างตรงแบนๆวิธีจำผมจะจำอย่างนี้ฮะข้างบนจะแหลมเหมือนหลังคาบ้าน ข้างล่างก็จะเรียบๆเหมือนพื้นบ้านนะครับ อันนี้ก็เป็นชั้น1ข้างบนก็เป็นชั้น2เพราะฉะนั้นดำอยู่ข้างบนก็จะเป็นแบบนี้ เราก็จะต้องพ่วงสีให้ตรงนะครับดำ แดงดำอย่างนี้ไปดูกันครับว่า ทำยังไงไปดูกันครับ เริ่มต้นนะครับเราก็เสียบตรงนี้เข้าก่อนครับต้องเสียบให้แน่นนะเพราะถ้าไม่แน่นมันจะไม่ติดนะครับ พอติดเข้าแดงเสร็จเรียบร้อยเราก็เสียบดำ พอดำเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราค่อยเสียบตัวนี้เข้ากับตัวเครื่องชาร์จของเรานะครับก็เสียบให้ตรงขั้ว เนี่ยไฟก็เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการชาร์จตาม แล้วแต่เลยถ้าว่าเครื่องชาร์จของแต่ละท่านเนี่ยชาร์จยังไงอย่างรุ่นนี้ก็จะเสียบเข้าทางด้านนี้2อันแล้วก็ทำการชาร์จ มาดูกันนะครับแล้วก็ เสียบ ตรงนี้เข้าไป เสียบตรงนี้เข้าไป เนี่ยเรียบร้อยขึ้นมานะครับวัดโวลต์เสร็จเรียบร้อยเราก็กด ตั้งค่าว่าเราจะชาร์จที่เท่าไหร่หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการชาร์จได้ แค่นี้เองง่ายๆนะครับก็ใช้งานได้แล้วพอใช้เสร็จนะครับเรา ทำตาม step นี้นะครับเราเอาตัวนี้ออกก่อน หลังจากนั้นเนี่ยเราเอาตัวนี้ออก สุดท้ายเนี่ยนะครับเราก็ไล่ถอยหลังเอาดำออก เอาแดงออก แค่นี้เองง่ายๆนะครับลองสามารถประยุกต์ใช้ได้ลองไปทำกันดูนะครับอย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนบินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ